อืมใช้ได้ป่ะ
นะ
อืมใช้ได้อยู่
ของเขาไหว้ไง เปิ้ลเขาไหว้เปิ้ลบอกเปิ้ลเป็นชอบตั้มบอกเลยป่ะ ถ้ากูไม่ไม่ต้องไม่แน่นะมึงกับกูได้เป็นคู่อริกันการแดกขนมนะชอบเหมือนกัน กูยายตั้มมาคล้ายๆกันเยอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปว่าไปดึงที่นอนดีๆไปดึง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
นัด ทำที่นอน
Double สิบสอง
จ๋า ว่าหนูบอกแม่แม่จ๋า
Double สิบสอง
จ๋า จ๋าเป็นถึง ถ้าตัน
ตาฉันแล้ว
ว่า
สิบ
ว่าถ้าตันตันน้อยเมื่อไหร่เรา
การได้มาสำเร็จ
ตันบอกว่าแม่คิดถูกว่าว่าได้ตันเยอะเอาไหมแล้วเราก็มีมีมีร้อยร้อยพันสี่ห้าพันร้อยอะ
ขโมยสำเร็จ เจ๋งอะ การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว
เม นั่งไงเรา ดึงที่นอนดึงผ้าปูที่นอนแม่ด้วย
สอง
ไม่ไม่
สิบสอง
เมย์
ขโมยสำเร็จ
นอนลงมาเลยลงไม่เอามาเลย
สิบสอง
แล้วมาเล่นเกมกันนะเอา อ่าเดี๋ยวผ่อนก็มี
การได้มาสำเร็จ
น้ำเวลาผ่อนน้ำแล้วมันมีไอออกมาด้วยเปล่าวะ
ไม่มี
การได้มาสำเร็จ
ทีมมอบรางวัล
แต่มันไม่มีก็จะดมไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มาไม่มีใช้
หก
นอนดำจนมิดล็อกแล้วอ่ะ
อ้าวตาแม่ ตาคุณเมีย
สิบสอง
นี่เองแม่
ตาคุณเมีย
สอง
มึงไปเปิดน้ำห้องไหนมาเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าเลย
พ่อเปิดแม่
การได้มาสำเร็จ
พี่มึงไม่เปิด
สิบ ชิโย
ยิงลูกยิงลูกปืนยิงหน่อยเร็วๆจะชนะแม่กลับสวยๆเลย
Double สอง
เนี่ย
การได้มาสำเร็จ
ยิง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
โดนยิง
มาเล่นคนเดียวดูเบี้ยว
ลงทุน
ต่อต่อต่อ โดนยิง
ใครไปไหนก็ยิงเนี่ย
โดนพ่อยิงระเบิด พ่อยิงระเบิดด้วย
มึงรู้ไหมไงลูกของใครลูกของกูลูกของมึง
โอ้ย
ของพ่อ
กระโดดลงไปเลย
เอ้ยเจอแคนด้วยเว้ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
กินพาราไปก่อนเลยไขมันมันไม่มีไงจะไปขอยาไขมันเขา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ตำนานโอ้โหตำนานด้วย
Double แปด การได้มาสำเร็จ Double สิบสอง การได้มาสำเร็จ
ไอสัตว์ทางคุกกูอีก
Double สิบสอง การได้มาสำเร็จ
เอาที่นั่นมาใช้ดีกว่ามั้ง มันทาสีได้ด้วย ที่คล้ายๆช่างอ่ะช่างที่ทาสีอ่ะ
การได้มาสำเร็จ
จะจะได้หาตัวอื่นมาไอ้นั่นได้ป้องกันได้ จะได้แม่งยิงระเบิดไม่ได้
Double สิบสอง ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
ว่าแมส
ห้า
สรุปว่าแมสผืนใหม่ให้ใครไป
การได้มาสำเร็จ
ล้างซักคืนกูด้วยนะกูจะได้ใส่ไปหาหมอ
มีอัน
ลูกเงาของกูแท้
มีอันของพ่อ
พ่อซักพ่อซักสะอาด
พ่อตอนเช้าพ่อซักให้แม่หน่อยนะแม่ไม่มีแมสไปใส่ กระบาลใช่ไหม ถ้าไม่ถึง
Double สอง
ถามเห็นยังว่าเวลากูเล่นเกมเป็นยังไง
การได้มาสำเร็จ Double สอง การได้สำเร็จ
มา มันเป็นตำนานผีเสื้อสมุทรสร้างแลนด์มาร์คสองครั้งแม่งโดนกักขังแล้ว
ไอ้ฟาด
เดี๋ยวต้องหา ป้ายไม่ขาย
อย่าเอาเมืองฉันไป การได้มาสำเร็จ
มีพ่อมีของเจวองอะป้ายไม่ขาย
ตอนนี้หนูไม่หมด
เดี๋ยวป้องกันหัก
นี่ไปไหน
เปิดพิธีมอบรางวัล
ผมจะลงเรื่องกัน
ตาฉันแล้ว ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
นี่ นี่ก็ชาร์จแบตของแม่อยู่ป้าก็ใช้สายอยู่
สิบเอ็ด
ของก็ตามไปดูไหม
ขโมยสำเร็จฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ แปด
มันมีอยู่ ต้องสาบไอ้สัตว์ เลยต้องสาบ
มึงย้ายมันเปิดลำโพงหรือมึงจะไอ้เนี่ยนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ย้ายมันเปิดลำโพงให้มึงดูเนี่ย แม่กูไม่แต่ง
Double สอง
เบื่อแม่ง
การได้มาสำเร็จ Double แปด Double สิบ ขโมยสำเร็จ ชิโย Double สิบสองขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ Double สิบสอง เปิดพิธีมอบรางวัล สาม เปิดพิธีมอบรางวัล
อืม ว่าจะทำอะไรเนี่ย
ไม่นะ
โอ้ยกูแม่งวุ่นวายกับกูว่ะ
เอวา
ตาฉันแล้ว การได้มาสำเร็จ สอง การได้มาสำเร็จ
โง่
สิบสอง ขโมยสำเร็จ เก้า
ของแม่ไม่มีหรอก
ไม่นะ
มึงอย่ายิงกูเซ่ หัวกูจะจะจะแหลกอยู่แล้ว
สิบสอง ขโมยสำเร็จ ไม่นะ สอง
จ๋าปิดไฟ ห้องยัง
ปิดแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงเจอจี้ใหม่ เดี๋ยวเกมนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนจี้แป๊บนึงเดี๋ยวเจอจี้
เป็ดเหี้ยมึงจะกินอะไร
เดี๋ยวเจอจี้ใหม่
โอ้ยไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรมึง วานนะนัดมึงไปดูที่นอนให้มันตึงหน่อยดิ เนี่ยพัดลมมันเป่าแล้วมันโป่งขึ้นมาแต่ตรงนั้นเก็บไปเลยลูกลูกน้องจะได้นอน กูจะห้าทุ่มอยู่แล้ว
สิบเอ็ด
แม่งกูเป็นหุ่นไร้กาย
นัดไปดูเช็คในห้องน้ำแม่ไม่ได้ยินเสียงน้ำ เอ้า
ห้า ชิโย Double สองขโมยสำเร็จ
มดดำปิดมดดำปิด
Double สอง เปิดพิธีมอบรางวัล
ที่ไปไหนวะ
Double สอง
แล้วให้นอนดมของที่เนี่ยนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว การได้มาสำเร็จ หนึ่ง ไม่นะ
แรงมากูซื้อไปแล้ว รถพ่อมา กูใช้ได้อยู่ ไปอาบน้ำเลยนะปะ
สิบสอง ขโมยสำเร็จ
กูก็เบื่อกูตอบนัดอ่ะ มันไม่มีอะไรทำนะก็ไปอาบน้ำให้ร่างกาย
อืม อืม พูดแล้วไม่ฟังเลย
อาบเมื่อวาน อาบตอนบ่าย
สิบสอง
ก็บอกกูว่าแม่กูอาบแล้วตอนที่กูไปขี้เหรอ อาบไปขี้ ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
เต็มทุกเลย อืม กู้เลยกู มัวจะดูหน้าผัว
ไม่นะ
เอาทำไมกูกู้แล้วมันไม่ได้เงินวะ
มันเป็นหุ่นไล่กา หุ่นไล่กาไม่ได้ตังค์
ลาวอะนะมึงทำให้มันเละนะเว้ย น่ะ ป้าดูอะวันอังคาร
แปด
ไปนั่ง ไอ้นั้นมันไม่ทำช่างมันเดี๋ยวกูทำเอง ตรงที่นอนอ่ะเดี๋ยวกูจะทำใหม่ กูจะรื้อตรงข้างนี้ด้วยเอาทิ้งให้หมดเลย นั่งทำแม่งทำเท่าที่ทำได้แบบไม่ไหวแม่งเครียด ไม่ทำก็ช่างมัน ไอ้เก้าอี้ล็อกก็ไม่กล้าไม่กล้านั่งไงกลัวขนาดตัวนู้นก็ขอนั่งกลัวหักเลย
ห้า ขโมยสำเร็จ Double สอง การได้มาสำเร็จ
ทำไมอะแบงค์
Double สิบสองขโมยสำเร็จ สุดยอด
แล้วแล้วกูขายแล้วกูขายแม่งหมดอะกูไม่สนใจเราขายแม่งแบบสารพัดเลย
Double สิบ
เบาเบา เดี๋ยวลำโพงเขาแตก
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไปเป็นไรตรงนู้นไป
ไม่นะ
แตกเลย
อ้าว
แตกเลย ครับ
สิบ
แล้วคุณเจ้าขาย
Double สิบสองขโมยสำเร็จ Double แปด Double สิบสอง เก้า Double สิบสอง ขโมยสำเร็จ
เอาป้าย ป้ายไม่ขายมาหรอก
Double สอง
ป้ายไม่ขายมา
มันซื้อแต่บ้านมันไม่สร้างแลนด์มาร์กว่ะ มันกลัวโดนยิงไงวะ
อืม
โดนยิงก็พังอยู่ดีอะ
แปด
อืมไอ้สัตว์ วางยากูน่าดูไอ้เหี้ย
อืม มันจะเอาให้ลง
วาวาต้องไปทางนู้น
เห็นไหมก็ไม่เชื่อเห็นไหมมันเกิดไม่ได้หรอกพี่
เอา นับไปนอนที่มึงมาเอาโทรศัพท์ไว้เดี๋ยวชาร์จให้ มา
แม่
อย่ามาทำให้มันมีปัญหาเยอะแยะ
แม่พี่หลับแล้ว แม่
วาก็นอนดีๆสิ นะวานับไปนอนโน่นเดี๋ยวน้องนอน มือก็ไม่ต้องชาร์จมึงไม่ได้ดูแล้วมึงไปนอน ชาร์จให้
อืม
หก